กี่โมง นัดนัด
เหรอ ผิดที่ผิดที่หนูเหรอ
ไม่เรามาช้าเราโทษนายไง ไปเดี๋ยวนี้เราพา ไปดูเรากำลังทำซีซั่นนี้ที่เราคิดว่าจะทำ รถ retro car นี่ไปหาแบบดูดีๆกว่าวันนี้มี Retro Meeting
จัดไป
ดูการแต่งตัวแล้ววันนี้ เราขอรอนิดนึงเพราะว่านะนะ
เขียวเป็นตุ๊กแกเลย เอาจะดึงมันอะไรไปจะไปขึ้นรถ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ไหนรถมึงอะ
มีข่าวดีมาบอก
นี่ บอกให้มันนัดรอที่ปั๊มบอกจะมีรถ retro car เพื่อนๆแล้วได้อาศัยไปที่นู่น รถอยู่ไหน
โทรไปแล้ว
ว่า
บอกว่าเจอกันที่ปั๊มปตท
เอ้า ที่ปั๊ม
ผมฟังว่าคาเทค
จะทำไง
เดี๋ยวที่งานก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวที่งาน
ขอโทษครับเปล่า ผิดปั๊ม สวยจริงๆ
ถึงแล้ว
หลังจากที่เราไปเสียเวลาอยู่ที่ปั๊มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะเจโกะ
ถึงพอดีห้าโมง
งานเขาเริ่มแล้วจนข้างในเสียงดังแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มๆคุณบอกคุณรอเพื่อนคุณ สุดท้ายก็ต้องมารถทีมงานไม่ได้ไปรถเพื่อนคุณ
อืมเออเจอที่นี่ไงมันแปลกตรงไหนเล่า
ฮะ พร้อมยังอ่ะ
พร้อมพร้อมนานแล้ว
แต่งตัวหล่อเนี่ยเราในวันเนี้ย
ธรรมดา
อ่ะลุยไป เจโกะผมบอกให้คุณทำขาไม้ให้เหมาะกับงาน Retro Meeting
โอ้โห
ทำไมคุณไม่ทำครับ
เยอะ
ฮะ
ไม้อะไม้หาได้ไอหัวรถ Retro หาที่ไหน ของเราไม่ได้โฟกกับรถหรูๆตรงนั้น
เหรอ
อย่างนี้แหละติดไปอย่างนี้แหละ
เอาไงเอาไงอ่ะ ไปที่ทางในจะมีรถเด็ดดูไหมครับ ตรงนี้เหรอ
เหรอ โอ้ยหมอโดมสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานหมอโดมรถนิยมนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหมอโดมอยากจะมาเลยวันนี้นะครับแต่ว่ารถไม่โคตรติดนรกเลยนะครับเขาเจอแบบเดียวกัน มา นี่เขามาจากไหนรู้ไหม นครปฐม เออ เหรอ บอกให้หมดเลยรู้จริงรู้จริงนี่มามาเป็นแก๊งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับชาว Retro ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่งาน Retro Meeting วันนี้อยากมามากเพราะว่าเห็นรถเห็นอะไรแต่ละคันแล้วมันถือว่าสวย วันนี้เราเป็นแบบกลับไปทำที่สตูดิโอลงรถนิยม
ตาย โคตรขโมยแบบเขาไปออกรายการตัวเองใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าปกติหมอโดมจะทำไปเรื่อยๆพอแกทำเสร็จปั๊บแกยอมขายที่สำคัญคือขายขาดทุนมาทุกคันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ กำไรครับ
โอเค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 วันนี้ก็มีหลายโซนนะหมอโดมมีโซนในนี้ข้างหน้าตรงนี้ตรงนู้นถ่ายให้หมดนะ
คือแบ่งแยกกันยังไงพี่เกี่ยวกับโซนในงานทั้งหมดอ่ะ
เขามีการแบ่งตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่พี่เต้ารู้ยังว่าเขาประชุมยังไงอ่ะบอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นะครับรอสักครู่ครับ
อะไรมาถึงมัน
ไม่ใช่สักครู่สักครู่
อ๋อเราที่ที่มาบอกบอกได้ใช่ไหม
สงสัยจะยาวครับเจอเพื่อน
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่า
เอาโมอีกพัก
มีคันไหนอะไรน่าสนใจบ้างแต่ผมดูดูแล้วเล็งๆแล้วมีคันใหม่ๆที่ไม่เคยไปออกงานค่อนข้างเยอะเลย หลังจากที่เราเคยถ่ายทำเทป Retro Car มหานักเธอแล้วเราได้เห็นรถ Retro มาจอดโชว์กันคาดว่าครั้งนี้น่าจะมีรถที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆออกมาเดี๋ยวไปดูแนวดูแนวทางว่าสไตล์เขาเป็นแบบไหนกันบ้างครับ
เชื่อครับเพราะว่าบางคันนี่เพิ่งจะลากมาเลยครับจากห้องอบสีครับเครื่องไม่ยังไม่ลงเลยฮะเครื่องยังไม่ลงไปเลยนะฮะก็ออกมาแล้วก็ยังไงก็ตามฝากหมอโดมช่วยถ่ายถ่ายแล้วก็เอาไปเก็บในรายการของเรารายการ
รถนิยมครับรายการวาไรตี้รถคลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับทาง Speed Channel Television เก้าสิบสี่และหกสิบเก้าครับ
ขอบคุณมากครับหมอโดมครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหลังจากเข้างานนะครับได้พูดคุยกับพี่พี่จอนไปแล้วนะครับเรียบร้อยมีการแซวกันนิดหน่อยนะครับว่าเรารถไปทำในรายการตอนนี้เราอยู่บริเวณโกดังด้านในต้องบอกว่ารถ Retro แบบว่าเพียบและเยอะมากซึ่งตอนนี้ขออนุญาตนะครับผมเอา wireless ให้เจโกะเลย
ทำไม
ก็ ผมเดินดูรถของผมเองนะครับขอดูแป๊บนึงนะคุณไปหาเพื่อนคุณคุณต๊อกที่เมื่อกี้นัดกันที่ปั๊มแล้วไม่เจอแล้วก็พูดคุยกับเขานะครับ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ขออนุญาตนะครับ
ทิ้งทิ้ง
แป๊บหนึ่งขอดูรถนะ
เจอแล้วจ้าเพื่อนนี่เดินวนอยู่นี่ โอเค
โอ้ยให้เกียรติหน่อยเถอะ
เพื่อนผมเองชื่อต๊อปที่เคยถ่าย Retro Car มาหานะเธอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คีโป๊
ไม่ใช่
อ๋อ
ที่ไปโดนจับที่ที่อังสะ
อ๋อยังจำกันได้ใช่ไหม
อ่าวันนี้มากลุ่มอะไร
มาจากกลุ่มนครปฐม Retro Car
อืม
อ่าก็เดี๋ยวจะพาไปแวะชมเยี่ยมเยียนกันในกลุ่มนะครับ
เอาจริงๆอ่ะ โดนอาจารย์ทิ้งไปแล้วตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
ก็น่าจะทิ้งอะเนาะเป็นอย่างเงี้ย
บอกโก้เดี๋ยวอาจารย์เดินดูข้างนอกไปหาเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเรา
ต้องเดินดูกันคาเดินดูแล้วแหละ
โอเคครับ
โอเค
ไปดูกัน
โอเคตอนนี้ผมมาอยู่ที่
ไหน
หน้ารถคันนี้เน่เน่เน่คันนี้เน่ แดสัน
ให้เกียรติคุณมั้งฮะ
แดสันห้าห้าหนึ่งศูนย์ที่จำกันได้ในเทป Retro Car มาหานะเธอ เคยโชว์ไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นได้ทำอะไรมาเพิ่มเติมไหม
ก็มีเติมลมปะยาง
เออ
อ่าก็แค่นั้นแหละครับ
นี่เห็นเป็นเพื่อนกันแล้วตลกกันมากใช่ไหมฮะนี่ก็ตบไม่ได้
โอ้ยขอบคุณครับ
ที่เห็นแปลกๆมานี่ ม่วงๆนี่
อ๋อเหล็กกันกระเด็นออกนอกรถครับ
เออไปทำมันทำไมได้ข่าวไปแข่งมาด้วยเหรอ
อ๋อใช่ใช่แข่งครับ
แล้ว เครื่องที่บอกเรียบเรียบแวบๆนี่ยังเหมือนเดิมไหมสภาพ
อ๋อ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคำว่าโซมนี้ตัดทิ้งไปเลยจะเป็นคำว่าเน่าแล้ว
โอเค
ก็
ขอแบบดูขอแบบเห็นภาพด้วยไปเปิดฝาโปรรถ
อ่า
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพื่อนกันที่สนิทกันมากครับเป็นผู้ชักนำให้ผมรู้จักวงการ retro car ด้วย
อ่า นี่ครับโอเคนะครับ
<laughs> จะเอาฮาไปถึงไหนอ่ะ อันนี้ step คือแบบแต่งแรงใช่ไหม
อันนี้คือเครื่องเดิมเน้นใช้งานใช้
อืม
งานมั่งไม่งานมั่งอะครับ
เออ
ก็คือติดกับได้
แล้วนี่อะไรแต่เริ่มขายเป็ดเรื่อย
อ๋อ
<laughs> ยังเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิมถือว่ารักษารถได้ดีมาก
ก็อย่างเงี้ยครับตาม step
รอก่อนนะเดี๋ยวหาตังค์ซื้อรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
อ่าครับงบน้อยก็ต้องค่อยๆทำกันไปเรื่อย
จะถ่ายคันนี้คันเดียวก็อะไรอยู่รถเพียบเลย
ๆอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะแนะนำคนอื่นอีกในกลุ่ม
อ่ะ
Retro นครปฐมของเรา
อ่ะถือเป็นตัวแทนรายการมาจากนครปฐมเหมือนกันกับกลุ่มอื่นด้วยหลายๆกลุ่มเดี๋ยวเดินเล่นด้วยกันเลยโอเค
อ่า ใช่ อ่าโอเค
โอเคไอ้ต๊อบหนีไปแล้ว
ครับผม
แล้วพาผมมาอยู่กับใครเนี่ย
ก็ปื๊ดครับผมปื๊ด
อ๋อชื่อปื๊ดขับรถอะไรขับรถแป๊ด
ใช่ฮะ ยี่สิบหก ปี๊ด
<laughs> ทำไม
ครับผมนี่คันนี้แหละสีเหลืองเหลือง
จุดเด่นของยี่สิบหกมันมันมันเป็นยังไงครับ
แวน
แวน
ใช่สองประตู
หายากใช่ไหม
หลักๆก็ถามว่ายากไหมก็
เอาที่เคยเห็นหลักๆในตระกูล เค เอ็ม จะเป็นสามหกที่เป็นแวน
ใช่ครับ
อืม
สามหกเจ็ดสิบแวนยี่หกก็มีแต่แต่น้อย
น้อย
ค่อนข้างน้อย
ก็คือเป็นรถที่น่าน่าดูอยู่
ก็ทั้งงานผมเห็นมีคันหนึ่งมีแค่สองคันเอง
สองคันเองสองคัน
ใช่ครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับพี่
เพราะคู่ผมวันนี้ชอบ
ทิ้งไง
มั่วรถ
ทิ้งไง
มั่วมั่วมั่วเลยมั่วไปเรื่อยนะ
เลย
ทิ้งไง
ครับฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวผมไปดูด้านนอกนะครับ
ได้ได้ครับพี่ครับผม
ทิ้งไง มาแค่นี้เหรอ จานไหนจานบอกไม่เจอแล้วมาเรื่องเรื่อง
ไปแล้วไม่เอา
โอเค
ฮะ
กลุ่มนครปฐม
ใช่ครับ
ตอนนี้มีกี่คันแล้วครับ
ในกลุ่มเหรอ
อืม
เอาเอาที่วันนี้มาก็สี่สิบ
สี่สิบจอดอยู่นี่หมดเลย
ใช่ ใช่เนี่ยที่เห็นเนี่ยนครปฐมทั้งนั้นเลย
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเดินดูทีละคันแล้วกัน
ได้โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับ
คนชื่อ
ปื๊ด
รถชื่อ
ปี๊ด
ไม่แป๊บนะ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเจอตัวเป็นๆแล้วครับสำหรับ K Factory นะครับพี่วิชาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิชา
ครับสวัสดีครับหมอดครับสวัสดีครับ
เราคุยกันในโซเชียลเนี่ยนานสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลยวันนี้มาเจอตัวเป็นๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ แต่ฟลุกมากเลย
ฟุกมากวันนี้ต้องบอกว่าเห็นรถของ K Factory
<laughs> ครับ
มาจอดโชว์ที่นี่หลายคัน
เป็นเป็นรถแฟนคลับเรา
อ๋อ
ครับโดยโดยรถของเราเองไม่ได้มาเลยครับวันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนครับ
อ๋อ
วันนี้เราไม่พร้อมจริงๆเลยไม่ได้มาครับ
ครับผมจริงๆแล้วเสร็จแล้วแหละแต่ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับคือคือเนื่องจากวันนี้ผมมีธุระตอนเช้า
ครับผม
แล้วก็ไม่มีน้องที่จะอาสาเอารถมาให้
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เอามาต้องขออภัยจริงๆครับ
พูดถึงงาน Retro Meeting ครั้งเนี้ยพี่วิชาพี่วิชามองว่าไงบ้างว่าถือว่าเป็นงานระดับใหญ่เลยนะผมว่ารถค่อนข้างเยอะ
ครับ คือคือเรื่อง
แล้วรวมมากมายหลายรุ่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ปอก
ครับผม
นะครับแล้วก็พี่ตู่สติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ทีมงานสามมงกุฎทั้งหมดเลย
ครับ อืม
นะครับที่อยากจะให้มีวันนี้เกิดขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าในความเป็น Japan Retro ของพวกเราที่เราเล่นกันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ วันเนี้ยถ้าเราไม่นับประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเราอยู่ใน Southeast Asia เนี่ย
เราถือเป็นเบอร์หนึ่งเลย
เราถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ความเป็นเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยนะครับก็ดูจากง่ายๆจากการช้อปปิ้งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช้อปปิ้งอะไรอะไรญี่ปุ่นนะครับใน Yahoo Japan เนี่ย
บางที ญี่ปุ่นยังญี่ปุ่นยังอายเลยครับ
ยังอายเรายังอายเรานะครับ
ซึ่งผมถือได้ว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับคนไทยทุกคน
ครับ
ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ผูกพันกันมาใกล้ชิดค่อนข้างนานแล้วก็ซึ่งบางคัน
ใกล้ชิดที่สุด ใกล้ชิดที่สุด
แต่ละคนก็มีความผูกพันเช่นเป็นรถของคุณพ่อคุณแม่รถเพื่อนเคยนั่งกันสมัยเด็กๆเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่
ใช่ ใช่
ซึ่งณวันนี้มีการแต่งในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆมากมายได้นำรถพวกนั้นในยุคสาม สามสิบถึงสี่สิบปีนำมากลับมาเล่นใหม่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคนไทยที่จะได้ดูอะไรแบบเจ๋งๆไม่แพ้ต่างชาติ
จริงครับจริงครับจริงครับวันนี้เรามาดูกันที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นรถน้องๆที่มีการพัฒนาการทำรถ
ครับ
นะครับขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบมาก
อืม
นะครับก็เป็นงานเป็นงานหนึ่ง
ครับ
ที่ถือว่าเป็นสีสันของคนชอบเล่นรถ Retro Japan เลย
อืม
นะครับครับผม
ซึ่งถือว่า ผมเห็นสไตล์การแต่งมีทั้งแบบ original เดิม
ครับ
มี vintage style มี retro style มี
ครับ
flat
ครับ
มีทั้ง rat rod hot rod ทุกอย่างมีหมดทุกชนิดในนี้
ครับ ครับ จริงๆอย่างนี้ครับความเป็น Retro Japan Retro ที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราอ้างอิงไปถึงฝัด
ครับ ครับ
นะครับเราเราก็จะเป็นต้นตำรับทางด้านหนึ่งที่สมัยก่อนรถ Japan Retro เนี่ยนะครับเขาเล่นกันเนี่ยพอเป็นล้อหลังอิสระนะครับก็จะโหลดแล้วล้อแบะๆ
อ่า ใช่ใช่ครับล้อแบบ
แล้วก็แป๊กๆนะฮะก็จะเป็นต้นตำรับของเขาหน่อยหนึ่งเพียงแต่ว่าเราเป็นรถโมเดลเก่า
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่พอเป็นโมเดลเก่าของพวกเราเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของมันลงไปอีก
อืม
นะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยพอเราแต่งรถ
ครับ
Japan Retro แล้วเนี่ยนะครับถ้าบางคนให้ความสำคัญที่เครื่องยนต์ก็จะมีเสียงของเครื่องคาบิว
อ่า
มีเสียงเรื่องของ cam กับคาบิวก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่ง
ครับผม บางคนมีใส่การใส่ลิ้นใส่เวเบอร์ใส่อะไรต่างๆเข้าไป
นะครับ อ่าก็จะเป็นเสน่ห์จะเป็นเสน่ห์ของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็การแต่งของ Japan Retro ก็จะเป็นแต่งที่เรียกว่า วันเนี้ยมันจะมีความคลาสสิกของมัน เช่นว่าจะต้องมีโป่ง
อ่าโป่งเย็บลิ้นหน้า
นะครับ อะไรอย่างเนี้ย
สเกิร์ตอะไรต่างๆครับผม
อ่าจะเป็นต้นตำรับของมันมาครับอ่า
ผมบอกว่าวันนี้ปลื้มใจแทนพี่ๆน้องๆชาว
ครับ
Retro ทุกท่านนะครับได้มารวมตัวกันแล้วก็ขอบคุณพี่ประชามากขอบคุณที่เจอกันเดี๋ยวไงแลกเบอร์กันผมมีโอกาสรถนิยมเราจะไปลุยที่เคแฟคทอรี่
ครับ โอเคขอบคุณมากเลยครับ ขอเชิญขอเชิญเลยขอเชิญเลยครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับยินดีขอบคุณครับ